สิ่งที่ไม่ควรมีในบ้านขัดหลักฮวงจุ้ยสุดดวงให้ตกชีวิตไม่ราบรื่น ฮวงจุ้ยเป็นศาสตร์ที่มีความสำคัญกับสมดุลแห่งธรรมชาติ เชื่อมโยงกับความเป็นอยู่และสิ่งต่างๆรอบตัวของเรา รวมไปถึงบ้านที่พักอาศัย และบ้านถือเป็นพื้นที่สำคัญ หากจะสร้างหรือตกแต่งนอกจากจะให้ได้รับมาตรฐานการสร้างแล้ว เรายังจะต้องยึดหลักฮวงจุ้ยให้ดี ดังนั้นแล้วก่อนที่เราจะสร้างบ้าน 13 สิ่งต่อไปนี้ห้ามมีในบ้านเด็ดขาด เพราะจะขัดหลักฮวงจุ้ย ทำให้ดวงตกชีวิตไม่ราบรื่นอยู่ไม่เป็นสุข คนในครอบครัวจะมีการทะเลาะวิวาท 1. นาฬิกาตาย ขึ้นชื่อว่าของที่เสียหรือชำรุดถ้าไม่ซ่อมแซมไม่แก้ไข ให้ใช้งานได้อย่างปกติ หรือเสียเกินเยียวยาแล้ว ก็ควรถึงเวลาจะจัดการทิ้ง โดยเฉพาะนาฬิกาตาย ซึ่งไม่ควรมีไว้ในบ้านอย่างเด็ดขาด เพราะทางหลักฮวงจุ้ยแล้ว เชื่อว่าการมีนาฬิกาตายไว้ในบ้านเป็นเหมือนนำความสูญเสีย ความตายและความเดือดร้อนมาให้กับผู้อยู่อาศัย 2. กระจกร้าวหรือกระจกแตก นอกจากจะไม่ได้ใช้ประโยชน์แล้ว ยังเสี่ยงกับอันตรายตามหลักฮวงจุ้ย ยังมีความเชื่อว่ากระจกแตกหรือกระจกร้าว สื่อถึงความหมายในด้านลบเป็นสัญลักษณ์ของความโชคร้าย ความเจ็บปวด และความแตกร้าว มันจะเป็นจุดดึงดูดพลังงานของชีวิต ดังนั้นหากเก็บไว้อาจจะทำให้คนในบ้านประสบเคราะห์ร้าย เจ็บไข้ได้ป่วยง่ายๆ หรือจะประสบอุบัติเหตุได้บ่อยๆ 3. สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ชำรุดเสียหาย การที่มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ชำรุดเสียหายแตกร้าวไม่สมบูรณ์ ย่อมสื่อถึงฮวงจุ้ยบ้านที่ไม่ดี ส่งผลถึงพลังงานชีวิตของผู้อยู่อาศัยที่มีแต่นับวันจะติดลบ โดยเฉพาะพระพุทธรูปแตกหัก หรือศาลพระภูมิชำรุดเสียหาย ส่วนนี้ถือเป็นศูนย์รวมของความรู้สึกนึกคิดและจิตใจของคนในบ้าน หากยังปล่อยทิ้งไว้ก็ย่อมนำมาซึ่งผลเสียหายทางด้านจิตใจของสมาชิกที่อยู่อาศัย ไม่มีวันสงบสุขได้เลย 4. ประตูสีดำ หากเราจะอ้างอิงตามเทรนด์การแต่งบ้านในยุคนี้แล้ว ประตูสีดำย่อมเป็นที่นิยมของคนชอบบ้านสไตล์ลอฟต์หรือสไตล์มินิมอล เพราะนอกจากจะทำให้ความลงตัวและความเท่โดยไม่ต้องตกแต่งเพิ่มเติม อะไรให้มากมายแล้ว ยังทำให้บ้านดูมีมิติตามการออกแบบของการตกแต่งบ้านแบบบ้านน้อยแต่มาก แต่ขณะเดียวกันหากอ้างอิงตามศาสตร์ของฮวงจุ้ยแล้ว ถือว่าสวนทางกันอย่างยิ่ง เพราะประตูสีดำมีความหมายไม่ค่อยดีนัก โดยเฉพาะเป็นเหมือนประตูที่เปิดรับความโชคร้ายและสิ่งไม่ดีต่างๆเข้ามาสู่บ้าน ในทางกลับกันหากเจ้าของบ้านมีความชื่นชอบจริงๆ และต้องการใช้ประตูสีนี้เท่านั้น ทางหลักฮวงจุ้ยก็มีทางออกเหมือนกัน การแก้เคล็ดโดยให้หันประตูไปทางทิศเหนือจะเป็นการดี 5. รูปปั้นม้าลาย ม้าปกติเป็นสิ่งมงคลที่หลายคนนำมาไว้ในบ้าน เพราะเสริมเรื่องการมีเงินทองไหลเข้ามาบ้าน แต่ถ้าเป็นม้าลายแล้วถือเป็นสิ่งอัปมงคล ด้วยเพราะสีลายทางขาวดำบนตัวม้าลายเป็นสัญลักษณ์สื่อถึงหยินหยาง ซึ่งมีความแตกต่างที่อยู่ในตัวเดียวกัน ในทางฮวงจุ้ยนั้นเชื่อว่าจะทำให้คนที่อยู่ในบ้านเกิดความแตกแยก ไม่ลงรอยกันมักจะมีปัญหาข้อขัดใจกันบ่อยๆ หากอยู่ร่วมกันก็มักจะมีความไม่สงบสุข รวมทั้งยังขัดขวางโชคลาภที่จะเข้ามาในชีวิตให้กับผู้อยู่อาศัย 6. รูปปั้นจระเข้ จระเข้เป็นสัตว์ป่าที่เรียกว่าจะเลี้ยงให้เชื่องนั้นเป็นไปได้ยาก และมีอันตรายกับผู้คน ส่วนในหลักฮวงจุ้ยแล้วถือเป็นสัญลักษณ์แห่งความอับโชค ความที่เจ้าเล่ห์เพทุบาย ซึ่งหากนำมาไว้ในบ้านแล้ว จะเป็นการชักจูงสิ่งไม่ดี หรือคนไม่ดีให้เข้ามามุ่งทำร้าย และคดโกงคนในบ้านมีศัตรูรอบด้าน หากผู้อยู่อาศัยในบ้านมีรูปปั้นจระเข้ตกแต่งอยู่ ก็จะทำให้ไม่มีความสงบสุข ต้องคอยระแวดระวังภัยอยู่ตลอดเวลา 7. ต้นนางแย้มป่า เป็นหนึ่งพันดอกไม้ ที่หากจะเปรียบก็คือ สวยแต่รูปจูบไม่หอมจริงๆ โดยทางหลักฮวงจุ้ยแล้ว ห้ามปลูกไว้ในบ้าน หรืออาณาบริเวณรอบพื้นบ้านโดยเด็ดขาด เพราะเชื่อว่าต้นนางแย้มป่าจะมีวิญญาณร้ายแฝงอยู่ อาจจะหลอกลวงให้ผู้คนในบ้าน ผู้อยู่อาศัยหวาดกลัวหวาดระแวง ไม่มีความสุขและจะเจ็บไข้ได้ป่วยเป็นประจำ 8. ภาพยักษ์หรือรูปปั้นยักษ์ สิ่งของที่ดูน่ากลัว สื่อถึงความโหดร้าย เห็นทีไรก็พาให้อกสั่นขวัญขวาย ขวัญหนีดีผ่อ โดยเฉพาะรูปยักษ์หรือรูปปั้นยักษ์ไม่ควรมีไว้อย่างยิ่งที่จะนำมาไว้ในบ้าน แม้นจะชื่นชอบชื่นชมมากแค่ไหนก็ตาม แต่ถ้าจะให้ถูกตามหลักฮวงจุ้ยก็ไม่ควรที่จะนำเข้าไว้ที่บ้าน เพราะจะทำให้คนที่บ้านรู้สึกร้อนรุ่ม พบเจอแต่สิ่งไม่ดีเดือดร้อน รวมถึงประสบอุบัติเหตุเภทภัยต่างๆ 9. ของเก่าที่ไม่ทราบที่มา ขึ้นชื่อว่าบ้านสร้างใหม่ เมื่อสร้างสำเร็จแล้วก็ควรตกแต่งของใหม่ๆ ที่พร้อมใช้งาน และมีที่มาเป็นมงคลอยู่ในบ้าน ส่วนของเก่าที่ไม่ทราบที่ไปที่มา ถึงจะถูกตาต้องใจแค่ไหนก็ตาม ในหลักฮวงจุ้ยแล้ว ถือเป็นของต้องห้าม เพราะถือว่าอาจจะมีวิญญาณที่ผูกพันกับสิ่งของเหล่านั้นอยู่ ถ้านำเข้ามาไว้ที่บ้านแล้ว จะทำให้ผู้อยู่อาศัยเจอสิ่งเลวร้าย สิ่งเร้นลับ รวมถึงถูกพลังด้านมืดครอบงำ 10. ประตูหลายบานในห้องเดียวกัน ข้อห้ามสำหรับสายมูเลยทีเดียว เพราะการมีประตูหลายบานอยู่ในห้องเดียวกันนั้น แม้จะได้รับความนิยมในการสร้างบ้านสมัยใหม่ แต่ถือว่าขัดหลักฮวงจุ้ย เพราะเป็นเหมือนประตูที่ทลายทรัพย์ ทำให้เงินรั่วไหลออกจากบ้านไม่มีที่สิ้นสุด 11. หน้าต่างเรียงติดกันสี่บาน คนที่สร้างบ้านในยุคใหม่ มักเน้นให้มีช่องเปิดกว้างๆเยอะๆ เพื่อรับแสงรับลมเข้าบ้าน แต่การมีช่องเปิดในทางฮวงจุ้ยแล้ว ก็ต้องคำนึงเรื่องต้องห้าม อย่างการทำช่องหน้าต่างเรียงกันถึงสี่บานนั้น บนผนังเดียวกันถือเป็นเรื่องต้องห้ามอันเด็ดขาด เพราะเลข 4 เป็นเลขที่ไม่เป็นสิริมงคล โดยมีความเชื่อว่าเป็นเหมือนสัญลักษณ์ของงานศพ ผู้อยู่อาศัยในบ้านจะเกิดความทะเลาะวิวาทหวาดระแวงอย่างหาสาเหตุไม่ได้ 12. ต้นไม้ใหญ่ห้ามปลูกขวางทางเข้าบ้าน การปลูกต้นไม้ใหญ่ไว้ในบ้าน ในทางฮวงจุ้ยแล้ว มีทั้งเป็นสิริมงคลและอัปมงคล ขึ้นอยู่กับชนิดของต้นไม้และตำแหน่งที่ปลูก โดยห้ามปลูกในตำแหน่งที่ขัดขวางทางเข้าบ้าน และต้องไม่ปลูกตรงกับประตูทางเข้าบ้านเป็นอันขาด เพราะจะทำให้คนในบ้านมีชีวิตที่ติดขัด ทำอะไรก็ไม่ราบรื่น และไม่มีข่าวดีอะไรเข้ามาในชีวิต 13 เตาไฟห้ามติดตั้งตรงกับประตูห้องครัว ห้องครัวเป็นแหล่งเสบียงของคนในครอบครัว ซึ่งหากจัดการวางตำแหน่งข้าวของต่างๆในห้องให้อย่างเป็นระเบียบถูกต้องตามหลักฮวงจุ้ยแล้ว ถือเป็นพื้นที่แห่งความอุดมสมบูรณ์ จะทำให้คนในบ้านมีอยู่มีกินไม่ขาด ดังนั้นข้อห้ามหนึ่งที่ไม่ควรพลาดอย่างยิ่งคือ ห้ามติดตั้งเตาไฟตรงกับตำแหน่งของประตูห้องครัว เพราะจะทำให้สุขภาพของคนในครอบครัวอ่อนแอ ดึงดูดมิตรที่หวังแต่ผลประโยชน์เข้ามาในบ้าน ทั้งหมดนี้คือเรื่องราวต้องห้ามที่สายมูไม่ควรมองข้าม และไม่ควรปล่อยให้มีหรือเกิดขึ้นในบ้าน โดยเฉพาะคนที่กำลังจะสร้างบ้านใหม่ หรือสร้างสำเร็จแล้ว หากวางแผนการตกแต่ง หรือการสร้างตั้งแต่เริ่มต้นอย่างถูกต้องตามหลักฮวงจุ้ย ก็จึงไม่ต้องห่วงภายหลังว่าจะมีปัญหากับชีวิต เพื่อทำให้ชีวิตครอบครัวสมาชิกในครอบครัวมีความสุข ชีวิตราบรื่น เพื่อเป็นสิริมงคลแก่คนในครอบครัว ขอบคุณครับที่ทุกคนติดตามรับชมรับฟัง อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจและแชร์ให้เพื่อนที่คุณรักที่กำลังจะสร้างบ้านได้รับชมรับฟังกันนะครับ